โอเคครับก็กราบสวัสดีชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารที่ใช้ออกซิเจนหายใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ma Du Se Gaming และนี่คือ GTA V โอเคครับทุกคนวันนี้นะผมเราอยู่กับตัวละครแจ็คนะผมเอ้ย แจ็คนั่นแหละผมและเรา <laughs> อะไรนะและเรานะผมก็อยู่กับ mod รถพวกนี้เลยนะทุกคน นี่125ไหมจ๊ะคนสวย <laughs> นี่เลยนะผมก็จะเป็นนะผมชมรมคนรัก 125 นั่นเองนะผม นี่เต็มระบบเลยนะผมโอ้โหเว้ยนี่มันลัง 125 ชัดๆใช่ไหมโอเคครับผมแล้วก็นะวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นพี่เอามาเปิดแบบให้ทุกคนดูเยอะขนาดนี้ผมแต่ว่าจริงๆแล้วเรามารีวิวแค่คันเดียวผมเดี๋ยวคันต่อไปนะผมไม่ว่าจะเป็นคันนี้เนาะเนี่ยฮะสายตรอคันนี้นะผมหรือจะคันสีน้ำเงินคันนี้นะหรือจะคันสีขาวนะฮะหรือจะหัวเถิกอะไรพวกนี้นะเป็นคลิปหน้านะผมมาแต่วันนี้เราจะมารีวิวคันนี้ก่อนนะผมซึ่งคันนี้จะเป็นนะผมนี่เลยนะฮะเอาเป็นเวฟนะผม125นะผม นี่เลยฮะตามชื่อเลยเนาะเวฟ 125i นะไม่งั้นก็เวฟ i 125นะผมคันนี้เลยนะฮะ จัดทรงมาสวยมากนะทุกคนอันนี้ก็เป็นรถสไตล์รถ วิ่งทริปนะทุกคน คันนี้นะผม วิ่งออกทริปก่อนเนาะประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งบ้างนะผมคันนี้นะ ซึ่งแต่งมาแล้วนะผมคันนี้เนาะเราก็คงจะไม่ต้องแต่งเพิ่มอะไรนะผมโอเคอ่ะมาดูชุดเบรกก่อนนะผมชุดเบรกก็จะเป็นของแบมโบนะทุกคน นี่เลยนะฮะโอ้โหอย่างสวยนะผมอันนี้ไม่รู้ว่าประกับของยี่ห้ออะไรนะไม่มียี่ห้อบอกนะผม นี่เลยนะฮะแล้วก็มีกระปุกด้วยนะกระปุกน้ำมันเบรกนะคันนี้ สวยนะผมคือชุดเบรกนี่จัดเต็มมากเลยฮะนี่ฮะเพราะว่าข้างล่างก็เป็นแบมโบนะฮะแล้วก็สายนะผม รู้สึกว่าจะเป็นสายปลดเร็วด้วยนะไม่รู้ว่าปลดไวหรือเปล่านะ สายนี้นะผมแต่ก็สวยอยู่นะผมน่าจะปลดไวแหละเนี่ยดูจากตรงนี้ละนะผมแล้วก็เป็นปั๊มแบมโบนะฮะปั๊มร่วงหรือเปล่าปั๊มเนี้ยไม่ใช่ร่วงนะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกปั๊มอะไรเหมือนกันนะแต่รู้จักว่ามันเป็นแบมโบนะแต่ทรงเนี้ยไม่รู้ว่าทรงอะไรนะผม ประมาณนี้นะผมแล้วก็นะฮะ แล้วก็จะเป็นเบาะนะทุกคน เบาะนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ อันนี้พี่ก็ไม่รู้จักหรอกครับผมยี่ห้อนี้เนาะ แต่ว่าอ่านตามชื่อเลยนะผมเบาะอันนี้ก็คือ เบาะสุพรรณ BJR นะผมประมาณนี้นะฮะสุพรรณ BJR นะใครรู้ก็ น่าจะดังนะผมแต่ว่าพี่ไม่รู้จักนะผมตามนั้นนะฮะแล้วก็เป็นอาร์มนะทุกคนน่าจะยี่ห้อเดียวกันนะผม ใช่ไหมอาร์มนี่ไม่รู้จักจริงๆว่ะไม่รู้เหมือนกันฮะแล้วก็ท่อนะผมท่อก็เป็นของสุพรรณเหมือนกันนะผมสุพรรณ BJR เหมือนกันนะผม ท่อนะผมนี่เลยนะ โอ้รูเบลเลอร์เลยนะฮะ สำหรับแบบเป็นท่อสำหรับ4วาล์วนะฮะประมาณนี้ นี่เลยนะคันนี้ก็ ลงยางมาแล้วนะผมไล่สเตอร์ด้วยนะฮะคันนี้นะผมสเตอร์เท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะเบอร์30นะไม่งั้นก็32นะทุกคนรถวิ่งทิปก่อนเนาะ มานี้นะแล้วก็โช้คนะผม โช้คยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้นะยี่ห้อนี้เนาะ สงสัยเป็นโช้คจาก Lazada นะฮะประมาณนั้นนะผมแล้วก็จะมีกันสะบัดด้วยนะฮะนี่เลยนะฮะกันสะบัดเนาะน่าจะเป็นของโอรินนะฮะไม่งั้นก็ YSS นะผม ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูสเต็ปเครื่องกันบ้างนะผมคันนี้นะนี่เลยนะฮะ คันนี้ก็เป็นนะผม ลูก59นะทุกคนชัก5 4วาล์วนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถสเต็ปนะผมขับออกทริปนะฮะคันนี้นะผมประมาณนี้นะฮะวิ่งทริปนะฮะ นี่เลยนะผมโอ้โหดูไม่ได้วะเฮ้ยนี่ฮะ เป็นคาบูนะเอ้ยอันนี้เป็นหัวฉีดนะผม สีว่าหัวฉีดนะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็มีเพียงเท่านี้แหละของแต่งนะซึ่งพี่ก็แต่งมาแล้วนะผมคันนี้เนาะ มันก็ไม่มีอะไรแหละเนี่ยของแต่งมันมีแค่นี้แหละผมของติดรถมาเลยนะว่ามันเป็นการกดใช้นะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูแล้วกัน นี่นะฮะ <laughs> ถ้าเราออกแล้วผมเฟรมก็จะหายไปนะฮะถ้าตรงนี้เราออกก็เครื่องหายไปนะฮะ เนี่ยมันแต่งมาให้สำเร็จนะฮะเห็นไหม คล้ายเป็นโครงเข็นนะตัวเนี้ยเนาะประมาณนี้นะผมใส่กลับไปครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปแซดกันนะผมคันนี้เป็นยังไงนะผมจะวิ่งแรงขนาดไหนนะฮะสเต็ป4วาล์วเดี๋ยวไปจวดกันนะผมทีนี้ เอาละผมปะไปซิ่งกันนะผมทีนี้ ที่เหลือนะผมไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวให้ดูทุกคันเลยนะเพราะแต่ละคันมันไม่ใช่ม็อดคันเดียวกันนะคนละคันกันนะผม นี่เลยนะทุกคนฟังเสียงสี่วาล์วครับผม ตึงจัด แค่เสียงก็ตึงแล้วอ่ะนั้น ของจริงฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ พี่ขออนุญาตลบรถพวกนี้ออกก่อนนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นมันจะแบบไปโหลดเอานะฮะ ลบออกไปลบออกไป เอาละฮะทีนี้เราก็ไปแว้นกันนะผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแว้นที่ สะพานนะทุกคน ทางด่วนทางด่วนไม่ใช่สะพานนะทางด่วน นี่ แต่ว่าแม่งไปทางไหนวะเนี่ยทางด่วน <laughs> หลงทางวะเฮ้ย รู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้นะผมนี่เลยนะฮะ มาดูกันนะผมรถออกทริปจะวิ่งแรงขนาดไหนนะผมคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่ไปกันฮะ สีเลยดูเดือนไหมฮะ ก็สีจางๆหน่อยนะฮะอาจจะดูไม่ค่อยถนัด ไปฮะโอ้ย170เลยฮะ180แล้วครับผม รถวิ่งทริป จะแรงขนาดไหน คันนี้สเต็ป59นี่น่าจะวิ่งได้ไม่เกิน190มั้งฮะดูทรงละ ใช่ไหม 180 เองน้องๆ <laughs> ไม่เกินนี้นะผม180 เองนะ โอ้อย่างบอกไปนะทุกคนมันแค่ลูก59เองเหรอเนาะแต่มันก็แล้วแต่ช่างนะผมบางคนอาจจะทำได้แรงกว่านี้เนาะ อันนี้ก็เราจะไม่พูดนะว่าช่างไหนทำมานะ มานั้น นี่แล้วก็แว้นจัดเลยนะ โอ้ดันยาวๆฮะทุกคนดันยาวๆนะบอกเลยว่าสเต็ปนี้นะฮะเครื่องถกแบบเครื่องนี้แข็งแกร่งมากนะฮะถึกทนนานลากยาวๆได้นะฮะ นี่ ชอบท่าหมอบมากเลยนะฮะ หมอบเต็มบบอ่ะ ประมาณนี้โอ้โห หมอบยาวๆนะผมถือว่าเฟี้ยวอยู่นะผมคันนี้ นี่ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเรานะผมเอาไปแซฟกันที่สนามแข่งกันบ้างนะผมทีนี้ ไปงัดกับพวกดีมแจ็คแป๊บโฮนะผมน้องซาตินนะแล้วก็ อะไรต่างๆนะผมมารู้ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ อันนี้นะผมแต่ว่ามันก็แรงอยู่นะวิ่งตั้ง180นะผม เนี่ย82นะผม top speed 83 85 86 87ครับผม ไปได้อยู่นะเนี่ย87ครับผมตันแล้วนะอยู่ที่87นะผม187 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ สวยสวยสวยถือว่าแรงอยู่นะผม เอาละทุกคนมาดูกันนะผม คู่แรกในการแข่งขันนะผมโหยรู้สึกว่าจะเป็นแดง <laughs> ดีมแจ็คแป๊บโฮนะผมนี่เลยนะฮะ พี่งัดกับคันเขียวนี้มากเลยว่ะมันแรงมากเลยฮะคันเขียวเนี่ย จริงดูกันสเต็ป59เราจะไหวหรือเปล่า น่าจะไหวแค่กับแจ็คแป๊บโฮนี่แหละ คันข้างหน้าไม่น่าไหวนะผม คันนั้นมันของจริงจริงนะมันแรงจริงเลยนะ เนี่ยหัวเถือกคันนี้นะคันเขียวๆเนี่ย ทุกคนเห็นหลายคลิปมากฮะคันนี้บอกเลยน่าจะเห็นประจำอ่ะคันนี้ คือมันซิ่งจริงๆอ่ะคันนี้ไม่รู้ว่าสเต็ปอะไรเหมือนกันนะผมคันนี้เนาะ น่าจะ66ชัก5เลยมั้งเนี่ย4วาล์วนะผมแรงจริงคันนี้ เราไม่เคยชนะมันเลยอ่ะคันนี้ นอกจากซิว่าเราจะใช้แบบ เมนูนะผม <laughs> แล้วก็ปรับความเร็วเนาะปรับแรง torque ปรับอะไรเนี่ยถึงจะชนะมันได้คันเมื่อกี้ เดี๋ยวเรานะผมมาท้าแข่งอันนี้ละกัน ซาตินนะ งัดกับซาตินนับกับซาตินหน่อย ไม่งั้นก็คันนี้นะผมดีมคันนี้ก็แรงนะ เหลือไม่เท่าไหร่นะผม เอาละรู้สึกว่าเราจะได้แข่งกับ PCX นะผม บอกเลยว่าชิลครับผมให้ออกก่อนยังได้เลย PCX คันนี้ เพราะมันเป็นรถเดิมๆนะผม เอาให้ออกก่อนด้วยนะฮะนี่ ยามไหมล่ะทุกคนว่า นี่ฮะให้ออกก่อนเลย ไปฮะ ชิวอ่ะบอกเลย ชิวๆอ่ะ <laughs> ไปเลยเด้อ <laughs> โอ้ชิวมากเลยครับผมคือจริงๆ PCX คันนี้ เรียบร้อยนะผม เราเข้าไปที่20วินะ <laughs> โอ้ แบบ กินกลมๆนะอันนี้ PCX แล้วก็ลืมบอกไปนะผมสำหรับเสียงเครื่องคันนี้นะผมเสียงเครื่องคันนี้ก็พี่ได้ทำมาใหม่เลยนะเพิ่งทำเสร็จนะผม ประมาณสักเช้าๆนะผมช่วงเช้านะพี่เพิ่งทำเสร็จนะเสียงนี้นะผม ซึ่งเสียงคันนี้นะผมจะมีระบบตัดด้วยนะผม เวลามันวิ่งเกินยังไงอ่ะเกินรอบเครื่องนะผมประมาณ 9,000 รอบนะมันก็จะมีเสียงกล่องตัดนะผมเสียงนี้อ่ะเนาะ นี่เลยฮะเสียงนี้ก็คือทำมาใหม่นะผม อิงตามชีวิตจริงเลยนะ ว่าไปดูคลิปใน YouTube มารู้สึกว่าเสียงสี่วาล์วจะประมาณนี้นะผม เวลามันขับพี่ไปดูคลิปพวกที่เขาขับ ออกทริปกันนะผม คิดว่าเสียงประมาณนี้แหละ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะพี่ก็คิดว่าอย่างนี้แหละพี่ก็ทำตามความรู้สึกกันเนาะ ได้ยินยังไงก็ทำอย่างนั้นนะผม วาวานี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะคันนี้ ไม่เจอรถที่แบบสูสีกับเราเลยนะมีแต่รถกากๆทั้งนั้นเลยนะ ต่อให้ออกก่อนก็ได้นะคันนั้นอ่ะ เอาต่อเลย ตามไปฮะ ชิวๆอ่ะบอกเลย ไม่ต้องหมอบก็ได้นะ <laughs> ขับชิวๆเลยเนี่ย นั่งกินนะผมนั่งแซงเลยบอกตรง โอ้ ง่ายเกิน โอเคนะผมนี่ เดี๋ยวเราต้องลองบ้างมาอยากรู้ว่ารถตัวเองวิ่งกี่วินะผมอันนี้ก็ประมาณ1,000 เมตรนะทุกคน สนามนี้ไกลนะครับผมยาวอยู่นะประมาณ1,000 เมตรได้นะผมพันกว่าๆแหละ ไม่เคยวัดระยะนะผมระยะทางเนาะสนามนี้นะผม ประมาณ1,000 เมตรได้ เอาวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแจมหน่อยแล้วกันนะผม รถจะเสกออกมาเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้นะผมแมปไม่โหลดนะฮะ เดี๋ยวเสกออกมาเยอะกว่านี้สักแบบ10 คันอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับผมรอบนี้มาดูกันนะผมดีมแจ็คแป๊บโฮนะ VS กับ125คันนี้แรงสุดแล้วในเนี้ย บอกเลย ไหวเปล่า นี่สรุปว่าเราได้แข่งกับดีมแจ็คแป๊บโฮนะโอ้โหหมอบใส่กันนะหมอบยับนะผมแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเราสู้สี่วาวได้ไงวะเฮ้ย เรียบร้อยนะผมเข้าก่อนดีมแจ็คแป๊บโฮนะฮะสูสีกันเลยนะถ้าเราได้แข่งคือจะเฟี้ยวมากเลยนะ พี่ว่า สูสีอ่ะจริงๆเลยกับดีมแจ็คอ่ะ เอาละฮะทุกคนทีนี้เราได้แข่งกับทีมแจ็คแป๊บโฮแล้วนะครับผมโอ้ยอยากแข่งมาตั้งนาน เอาดีครับผม มาดูกันนะผมว่าเราจะไหวหรือเปล่านะผมกับทีมแจ็คแป๊บโฮนะ ได้ยินข่าวว่าแรงเหรอเราอ่ะทีมแจ็คแป๊บโฮ ไป <laughs> ออกก่อนแม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโกงนะผมนี่ผมมอง first person นะผม โอ้โห ไปอะหมอบยาว ทีมแจ็คอยู่ไหนวะ <laughs> เข้า15 วินะผม <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าโกงวะเนี่ย <laughs> โอ้ น่าจะโกงเต็มระบบด้วยนะผมออกก่อนนะ <laughs> โอ้เอาขับกลับทางเดิมไหมเหรอ ทีมแจ็ค เอาละก็นะผมเดี๋ยวเราแข่งรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะผม นั้นนะฮะเราก็ลากันไปเลยแล้วกันนะผมมาดูกันนะผม รอบสุดท้ายท้ายสุดนะผมแข่งกับฟอร์ซ่า นะฮะ เอาว่ะ125นะผมรู้สึกว่าเราจะแพ้ฟอร์ซ่านะผม ห่างกันมากเลยนะฮะ <laughs> เราออกตัวพลาดนะผมเมื่อกี้นะฮะโอ้เรียบร้อยแม่ประมาทไปหน่อยนะผมนึกว่าฟอร์ซ่าไม่แรงนะฮะ เรียบร้อยแพ้นะผม